อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีเข้าไปยังพื้นที่เขตเวสต์แบงก์ซึ่งมีคนปาเลสไตน์อาศัยอยู่นะคะเป็นพื้นที่ทางฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนขณะที่การโจมตีที่ฉนวนกาซายังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็คือสภาพที่โรงพยาบาล แห่งหนึ่งนะคะแผนกทารกแรกเกิดที่โรงพยาบาลอัลชีฟาในกาซา ทารกกำลังต่อสู้กับความเป็นความตายโรงพยาบาลกำลังเผชิญหายนะ โดยถูกขู่ว่าจะถูกตัดไฟ ขณะนี้มีทารก 55 คนและถ้าถูกตัดไฟแต่ละคนจะเสียชีวิตภายใน 5 นาทีค่ะ คุณหมอที่เป็นหัวหน้าแผนกระบุว่าอุปกรณ์ช่วยชีวิตแทบจะไม่เหลือ ขาดทั้งยารักษาโรคและยาปฏิชีวนะและเล่าให้ฟังถึงความจำเป็นที่ต้องทำคลอดเด็กก่อนกำหนด
لدينا طفل العمر الحملي 26 أسبوع، الوزن عند الولادة 880 جرام. تم تحويل الأم من المحافظة الشمالية بواسطة الإسعاف على أثر قصف المنزل المجاور لها.
แผนกนี้ไม่ได้รักษาเฉพาะเด็กเกิดใหม่เท่านั้นแต่รวมไปถึงเด็กทุกคนที่ต้องการการดูแล มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากขออาศัยอยู่ในโรงพยาบาลในช่วงนี้ด้วย สภาพเด็กและสมาชิกในครอบครัวที่ย่านชีครัตวันที่เมืองกาซาพยายามที่จะวิ่งหนีหาที่กำบังเพื่อความปลอดภัย พวกเขาตะโกนว่าบ้านเราถูกโจมตี ในภาพที่เห็นนี้ก็คืออาคารพังเสียหายเต็มไปด้วยฝุ่นปกคลุมหลังจากการโจมตีทางอากาศค่ะสำหรับร่างที่เสียชีวิตก็มีคนนำผ้าไปคลุม นี่คือสภาพของค่ายผู้ลี้ภัยชั่วคราวที่จัดตั้งขึ้นให้คนปาเลสไตน์ที่เมืองข่านยูนิสทางตอนใต้ของกาซา มีเหตุโจมตีทางอากาศใส่เมืองนี้แต่ยังไม่ชัดเจนว่าเสียหายที่จุดใดบ้าง มีรายงานว่าขณะนี้คนปาเลสไตน์เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 5,087 คนเป็นเด็กนับพันคนและกว่าล้านคนต้องพลัดที่อยู่อาศัย นี่คือสภาพความเสียหายที่มัสยิดแห่งหนึ่งที่ค่ายผู้ลี้ภัยที่เมืองเจนินทางฝั่งตะวันตกเขตเวสต์แบงก์ค่ะการโจมตีทางอากาศทำให้หลังคาพังทลายกองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มติดอาวุธปาเลสไตน์ใช้มัสยิดนี้เพื่อวางแผนการโจมตี จึงต้องโจมตีทางอากาศใส่ มัสยิดแห่งนี้มีคนไปร่วมทำละหมาดวันศุกร์ครั้งละไม่ต่ำกว่า 2,000 ถึง 3,000 คน ความช่วยเหลือก็เริ่มทยอยเข้าไปผ่านพรมแดนเข้าไปได้แล้วนะคะรถบรรทุกนำอาหารน้ำและยารักษาโรคเข้าไปที่กาซาเมื่อวานนี้โดยเป็นขบวนที่2ผ่านจุดข้ามแดนราฟาจากอียิปต์เข้าไปที่กาซา ขบวนแรกมี 20 คันที่นำความช่วยเหลือเข้าไปเมื่อวันเสาร์แต่การปฏิบัติการก่อนหน้านี้ต้องหยุดไปชั่วคราวนะคะเพราะว่ามีการสู้รบกันอย่างหนัก ปัญหาในกาซาขณะนี้ก็คือขาดแคลนอาหารน้ำและเชื้อเพลิง ทางกองทัพอิสราเอลเปิดเผยภาพถ่ายทางอากาศเหตุโจมตีพื้นที่หลายแห่งในกาซา และรวมถึงการโจมตีด้วยขีปนาวุธใกล้โรงเรียนและมัสยิดซึ่งใกล้อาคารของสหประชาชาติ กองทัพอิสราเอลโพสต์ข้อความในเทเลแกรมระบุว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสจงใจยิงจรวดเข้าใส่พลเรือนอิสราเอล อีกภาพหนึ่งค่ะกองทัพอิสราเอลเผยแพร่การโจมตีกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนใกล้กับเมืองแมททัตของอิสราเอลกลุ่มฮิสบุลเลาะห์ระบุว่านักสู้เสียชีวิตไป1คนโดยไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติม กองทัพอิสราเอลระบุว่ากลุ่มฮิสบุลเลาะห์วางแผนที่จะใช้ระบบต่อต้านขีปนาวุธและเตรียมยิงจรวดไปที่อิสราเอล ที่อิสราเอลมีการจัดงานรำลึกถึงคนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ 7 ตุลาคม มหาวิทยาลัยแห่งเทลอาวีฟนำภาพผู้เสียชีวิตไปวางตรงที่นั่งในหอประชุม ทำให้เต็มทุกที่นั่งนะคะมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 1,400 คนจากการโจมตีของฮามาส แรงกดดันต่ออิสราเอลเพื่อให้เข้าสู่การเจรจาหนักมากขึ้นเรื่อยๆมีตัวประกันที่ฮามาสคุมตัวไป 222 คนในวันที่ฮามาสโจมตี ท่ามกลางการร้องขอของครอบครัวตัวประกันให้ช่วยออกมาให้ได้ก่อนที่จะเริ่มบุกภาคพื้นดิน ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ครอบครัวจำนวนหนึ่งหารือกับประธานาธิบดีอิสราเอล ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนอกจากคนอิสราเอลที่ถูกจับเป็นตัวประกันมีหลายสัญชาติรวมอยู่ด้วยทั้งคนอเมริกันคนไทย 17 คนคนเยอรมัน 8 คนมีคนอังกฤษและฝรั่งเศสรวมอยู่ด้วยค่ะ ที่สหรัฐเมื่อวานนี้ผู้สนับสนุนอิสราเอลและปาเลสไตน์ต่างฝ่ายต่างรวมตัวกันประท้วงในหลายๆเมือง ที่เมืองบอสตันผู้ประท้วงหลายพันคนรวมตัวกันเพื่อสนับสนุนคนปาเลสไตน์ผู้ประท้วงโบกธงตะโกนคำว่าปล่อยปาเลสไตน์ ที่ถนนราเล่ของรัฐนอร์ทแคโรไลนาคนสนับสนุนปาเลสไตน์รวมตัวกัน อีกด้านหนึ่งค่ะชุมชนคนยิว รวมตัวกันที่นครนิวยอร์กเพื่อไว้อาลัยให้กับอิสราเอล
Not hear us now, but if he could, he would be.